มาพบปะกับ ทีมงานของเราในห้องปิงเมืองยมน่านนะครับเช้าวันนี้ขอกราบเรียนเชิญ CEO เค้กของเรานะครับ คือคุณ ท่านประธานประจานนท์ประภัยวัชรพันธ์ขอกราบเรียนเชิญครับท่านครับเชิญครับ ขอทุกท่านกดหัวใจรัวๆต้อนรับท่านด้วยครับเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ นะครับ เมื่อกี้ได้ฟังนะฮะ ท่าน อาจารย์รัชดาวันนะฮะในเรื่องของ MTA ไปนะฮะก็โชคดีมากนะครับ อยู่นานเดี๋ยวก็ได้เองใช่ไหมฮะ แล้วก็มีในระบบด้วยนะฮะ อีกหลายคนที่แบบได้กัน นะครับ ก็นะครับลองนึกภาพดูผ่านไปอีกสัก 3 ปี 5 ปีเนี่ยนะครับ จะมีคน MTA กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะครับ มันทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยซึ่งเป็นผู้นำเนี่ยมั่นคง นะครับ เพราะในอนาคตคนที่ซื้อซ้ำวันที่ 1-5 เยอะเนี่ย นะฮะแน่นอน maximum per day เนี่ยอาจจะ 40,000 บาทเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมีเรื่องมา เล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับ เป็นเรื่องของ The Dreamer Way หรือ Diamond Way นะฮะทางของ Diamond นี่เห็นพวกเราอยากเป็น Diamond กันอยากเป็น Crown Ambassador กัน นะครับก็เลยเอาเรื่องของ The Dreamer Way นะครับทางวิถีของ Diamond หรือวิถีของ The Dreamer Way เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มีเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับเขาบอกว่าโลกเนี่ยมันร้อนนะครับน้ำแข็งเนี่ยขั้วโลกเนี่ย นะครับมันละลายทุกคน น้ำแข็งขั้วโลกมันละลายน้ำแข็งเนี่ยเท่ากับจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ใช่ไหมคือก้อนมันใหญ่มากถ้าเท่ากับโคราชนี่คือมันใหญ่มากครับเขาบอกว่ามันละลายมันจะเกิดน้ำท่วมแล้วเกิดโลกร้อนแต่ผมว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่โลกร้อนแล้วเดี๋ยวนี้มันโลกวิกฤตนะฮะมันเป็นโลกเดือดแล้ว นะฮะมันเป็นโลกเดือดแล้ว แต่ผมนะได้ยินนะฮะห้องหนึ่งน่าจะเป็นห้องภาคใต้นะครับเขาแชร์เรื่อง ของ ความฝันของเขา ความฝันของเขานะครับในเรื่องของความร้อนเนี่ยที่แบบเขาร้อนอุณหภูมิความร้อนแล้วผมเลยเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่านะครับ คือเขาทำ The Dreamer เนี่ยเขาต้องการเนี่ยนะฮะต้องการที่จะนะครับซื้อแอร์1ตัว ให้กับที่บ้านนึกออกไหมครับนะครับแล้วเขาก็ได้ซื้อแอร์ให้กับที่บ้านได้คือหายร้อนแล้วอ่ะหายร้อนแล้วอ่ะคือเนี่ยมันคือความฝันเล็กๆมันคือความฝันของเขาที่เขาได้ซื้อแอร์ให้กับลูกให้กับคุณแม่ให้กับที่บ้านเขา นะฮะผมกำลังจะบอกว่าโลกจะเป็นยังไงก็ช่างมันแต่โลกของคนที่เรารักเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้น Save Your Dream ครับนะฮะ The Dreamer Way ความฝันของเราเนี่ยสำคัญ นะฮะแล้วก็ การเป็น Diamond เนี่ยสำคัญนะทำไมถึงต้องเป็น Diamond ด้วยก็นี่แหละครับก็การเป็น Diamond เนี่ยคือบทพิสูจน์ของความสำเร็จว่าคุณจะ save ความฝันของตัวเองแล้วก็ของคนที่เรารักได้ นะครับคราวนี้ความสำเร็จนะผมบอกเลยนะครับมันไม่บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ผลลัพธ์เอาจริงๆมันไม่ได้วัดกันที่ผลลัพธ์เสมอไป จริงๆนะฮะคือการทำ Diamond กับการเป็น Diamond ไม่เหมือนกัน ทุกคนว่าจริงไหมการทำ Diamond กับการเป็น Diamond ไม่เหมือนกันนะฮะ คือการที่เราเป็น Diamond เนี่ยนะฮะมันต้องเป็นก่อนที่เราจะทำ Diamond ผมพูดอาจจะงงก็มันก็คือวิถี Diamond นะฮะความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องผลลัพธ์ครับแต่มันคือเรื่องของวิถี นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญเนี่ยเราต้องกลับมา follow energy ตัวเอง follow energy ตัวเองคืออะไรในวันที่เราแบบเฮ้ยยังไม่ขึ้นตำแหน่งหรือนะครับในวันที่เราแบบเริ่มรู้สึกแบบท้อเรากลับมาทบทวนความฝันเรากลับมาทบทวนว่าเราทำ The Dreamer เพื่ออะไรนะครับแล้วเราจะไม่ท้อเลยจริงๆนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ มันต้องมี passion ใช่ไหมคือสมัยก่อนนะผมบอกเลยนะครับผมว่าทุกคนผ่านมาหมดนะครับสมัยก่อนไม่มีคำว่า passion นะ ทุกคนว่าจริงไหมสมัยก่อนไม่มีคำว่า passion สมัยก่อนไม่มีคำว่าอะไรอะ motivation อะไรพวกนี้หรอก สมัยก่อนมีแต่แบบต้องทำอ่ะมีแต่ต้องทำอ่ะต้องพยายามต้องอดทนขยันมุ่งมั่นน่ะกัดไม่ปล่อย นะฮะเดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยเด็กๆก็จะมีต้องมี passion ก่อนต้องมีแรงบันดาลใจก่อนนู่นนั่นจริงๆนะครับแต่เดี๋ยวผมว่าไม่ต้องมีหรอก <laughs> เรื่องที่รับผิดชอบมันควรจะต้องเป็นเรื่องที่รับผิดชอบนะฮะเพราะนั้นรับผิดชอบต่อความฝันตัวเองรับผิดชอบต่อครอบครัวของตัวเองอันนี้สำคัญ เขาบอกว่าพลังงานแห่งความรักและความฝันเนี่ยนะครับมันสำคัญมากๆเลยเพราะนั้นหามันให้เจอครับ เราทำ The Dreamer นะครับเราเข้าคอร์สมาเราเข้า SPD Up มาปุ๊บเราก็ทบทวนความฝันเราได้เคยเขียนฝันตัวเองเรื่องนี้สำคัญนะฮะเพราะฉะนั้น follow your angel ตัวเองนะฮะอย่าลืมว่าเราทำ The Dreamer เพื่ออะไรนะครับในวันที่เราประสบความสำเร็จหรือในวันที่เราถึงเข็มแล้ว นะครับจริงๆชอบเป็นแบบนี้ในวันเวลาที่เราถึงเป้าหมายที่เราตั้งแล้วสมมตินะครับเราเป็น Ruby เราเป็น Emerald เราเป็น Diamond เราถึงเป้าหมายแล้วปุ๊บนะครับเราจะผ่อนปรน เราจะผ่อนปรน นะครับในวันที่เราประสบความสำเร็จเราจะผ่อนปรน ในวันที่เรายิ่งสูงเรายิ่งผ่อนปรน <laughs> ผ่อนปรนหมายถึงอะไรถ้าเราผ่อนปรนในเรื่องพักบ้างโอเคใช่นะครับแต่ถ้าเราผ่อนปรนในเรื่องของวินัยการต่อเวลานะครับหรือเรื่องของความขี้เกียจที่มันเข้ามาในธุรกิจเนี่ยมันอาจจะปุ๊บร่วงลงได้ นะครับร่วงลงได้แต่ถ้าคุณเป็นตำแหน่งที่สูงสุดแล้วนะครับมันไม่ร่วงละ <laughs> อันนั้นไม่ร่วงละนะครับแต่ในวันที่แบบ สมมุติเราขึ้น Sapphire ใช่ไหมครับเราก็สำเร็จแล้วนะฮะเรารู้สึกว่าเราเหมือนจะ passive แล้วนะฮะแต่เรายัง passive ไม่ได้นะครับเพราะว่ายิ่งสูงเนี่ยความรับผิดชอบต้องเยอะนะครับตรงต่อเวลาใช่ไหมการช่วยเหลือผู้คนอันเนี้ยสำคัญทีมงานเรายังไม่ success เลยแต่เรา success แล้วนะครับเพราะฉะนั้น นะครับ save ความฝันแล้วก็ follow your energy นะครับก็อยู่ในวิถี Diamond คำนี้วิถี Diamond นะครับคนเป็น Diamond ได้เนี่ยครับเขาก็ต้องมีความตั้งใจและขยันมุ่งมั่นอดทนถูกไหมนะครับไม่เชื่อลองไปถาม Diamond ดูนะครับแต่คุณก็ต้องคุณยังไม่เป็นอ่ะสมมติว่าคุณเป็น president อยู่ ถ้าคุณอยากเป็น Diamond นะคุณต้องทำตัวเองให้เป็น Diamond ไม่ใช่เรื่องของการใช้เงินแบบ Diamond นะ แต่นึกออกไหมคุณสมบัติของการเป็น Diamond ถ่อมตนตรงต่อเวลาอะไรก็ว่าไปขยันโน่นนั่นนี่นะครับ โลกเนี่ย ผมว่ามันอยู่ยาก กว่าโลกแต่ก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมันมีเส้นทางที่มันง่ายแต่หายนะเมื่อเช้าอ่ะผม คือก็ไม่ได้อยากเอาเรื่องนี้มาพูดเนาะเห็นน้องคนนึงเขาโพสต์ใน Facebook เดี๋ยวทุกคนก็คงเห็นแหละเขาแชร์กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเรื่องของสแปม สแกมเมอร์เรื่องของสแปมเรื่องของแบบหลอกเอาเงินน่ะทุกคนเห็นไหมครับ โอนเงินมาเท่านี้มีงานให้ทำโอนเงินมาเท่านี้แล้วเดี๋ยวมอบหมายภารกิจให้งานให้แล้วเดี๋ยวให้กลับคืนมาเนี่ยคุณต้องปลดล็อกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สุดท้ายเขาเสียทั้งชีวิตอ่ะ 300,000 กว่าบาท คือ 300,000 กว่าบาทอาจจะไม่เยอะสำหรับใครบางคนแต่สำหรับน้องเขาเนี่ยโคตรเยอะเลย เพราะฉะนั้นโลกเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยนี่ฮะ มันหาเหมือนจะหาเงินง่ายแต่จะถูกหลอกได้ นะครับมันทำให้ คนขี้เกียจมันทำให้คนขยันน่ะเสีย self คนขี้เกียจจะทำให้คนขยันเสีย self หมายถึงอะไรงานง่ายเช่นพวก money game พวกเว็บพนันเว็บบอลอะไรพวกที่แบบรวยง่ายๆรวยทางลัดอ่ะนะฮะแล้วเขาใช้ชีวิตใช้ชีวิตบนความหรูหราโลภบนความหรูหราฟู่ฟ้าแล้วความโลภเข้ามานะครับเราก็มองว่าเฮ้ยเนี่ยเราขยันแทบตายใช่ไหมผมเห็นมีบางคอมเมนต์นะ นี่ไงที่ฉันสาเหตุที่ฉันไม่รวยสาเหตุที่ฉันไม่รวยเพราะฉันขยันแล้วฉันเป็นคนดี คือโลกเนี่ยมันทำให้คนขยันและเป็นคนดีเสีย self คุณไม่ต้องเสีย self นะครับเขาบอกว่า น้ำในแก้วไม่มีทางเข้าใจน้ำในมหาสมุทร ขยันดีแล้วเหมือนกันครับ ถ้าเราเป็นคนที่ นะฮะขยันอยู่แล้วเราเป็นคนที่ตั้งใจอยู่แล้วอย่าทำให้คนที่ขี้เกียจมาเสีย self กับเราโอเคไหมนะครับก็ follow unity นะครับความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องผลลัพธ์แต่มันคือวิถีอันเนี้ยสำคัญ นะครับความสำเร็จ ไม่ได้ยากครับแต่หลุมพรางมันเยอะ จริงๆความสำเร็จมันไม่ได้ยากแต่หลุมพรางระหว่างทางมันเยอะเต็มไปหมดครับนะครับความสำเร็จกับความล้มเหลวมันอยู่เส้นเดียวกันเส้นตรงใช่ไหมหลุมพรางอ่ะบางทีอ่ะเราก็ตกหลุมตกหลุมซ้ายตกหลุมขวาบางทีก็เหยียบบ้างแต่ก็เราต้องลุกแล้วไปให้เร็วหลุมพรางมันเยอะคืออะไรนะครับกับดักมันเยอะสิ่งที่เราจะต้องเลือกในแต่ละวันมันเยอะมากตื่นขึ้นมาตอนเช้าลืมตาปั๊บก็ต้องเลือกแล้วเลือกจะโทรหาใครบางคนหรือเลือกจะดูทีวีหรือเลือกจะเสพข่าวลบๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันต้องเลือกทุกอย่างต้องเลือกหมดเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นหลุมพรางมันเยอะมากกับดักมันเยอะมากในโลกสมัยเนี้ย ตื่นเช้ามาก็เจอแล้วปุ๊บใครส่งข้อความมาก็ไม่รู้หาทำงานง่ายๆโน่นนั่นนี่เต็มไปหมดเห็นไหมนะครับหลุมพรางมันเยอะหลุมพรางของความขี้เกียจก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราผ่านกับดักนี้ไปได้นะครับเราก็จะอยู่ในเวของไดมอนด์ได้นะครับ สำคัญมากนะครับโลกความสำเร็จใน The Dreamer ผมบอกเลย Change it up มันคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองอันเนี้ยสำคัญ การเปลี่ยนแปลงตัวเองนะฮะทำไมเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเข้ามาในธุรกิจเนี้ยแล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับว่า การอยู่นานเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะสำเร็จนะครับ หมายถึงว่านะครับเราอยู่ในธุรกิจนี้นานสมมุตินะครับเราอยู่ใน The Dreamer มาปีหนึ่งแล้วนะครับมันไม่ได้แปลว่าเราอยู่นานแล้วสำเร็จนะครับแต่มันจะวัดความสำเร็จขึ้นอยู่กับว่าเราเปลี่ยนแปลงวันไหน สมมุติเราอยู่ในมา1ปีแล้วนะครับแล้วเราเริ่มเปลี่ยนแปลงปึ้งนะครับในปีที่2ปุ๊บเราก็สำเร็จได้เห็นไหมครับ กลายเป็นคนแบบอยู่มา5ปีอยู่5ปีปุ๊บเรายังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเลยนะครับมันก็สำเร็จยากไม่ได้อยู่ที่ว่าเราอยู่นานนะครับแต่อยู่นานเนี่ยสภาวะแวดล้อมจะทำให้เราประสบความสำเร็จในสักวันหนึ่งจริงๆมันจะมี day one ครับที่เราประสบความสำเร็จนะครับแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือ small step ด้วย small step หรือ small win ในทุกๆวันให้ได้นะครับ อย่าให้งานอื่น มาเบียดบัง The Dreamer <laughs> หยอกเล่นนะ ถ้าใครเรียนอยู่อย่าให้การเรียนมาเบียดบัง The Dreamer หยอกเล่นหยอกเล่นนะครับก็คือคุณต้องทำให้มันแบบ สมฐานะสมศักดิ์ศรีหรือสมกับที่เราอยากได้พอนึกภาพออกไหมครับนะฮะ นะฮะสมมุตินะฮะอย่าให้งานประจำมาเบียดบัง The Dreamer คือถ้าเราทำเราต้องเป็นคน 200% น่ะ ถ้าเราทำงานประจำแบบนี้เราก็ The Dreamer เต็มที่แบบนี้เลยคน 200% นะครับทำงานบ้านก็อย่าทิ้ง The Dreamer อะไรอย่างเงี้ยคือ นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะจัดเวลาให้กับ The Dreamer ด้วยอันนี้สำคัญถ้าเราอยากเป็น Diamond อ่ะเราต้องอยู่ในวิถีนี้ให้ได้อ่ะ นะฮะอย่าให้งานประจำอย่าให้อย่างอื่นมาเบียดบัง The Dreamer นึกออกไหมครับเบียดบัง The Dreamer นะครับแต่จงให้ลองคิดว่า ฉันจะต้อง success เพราะว่าถ้าฉันไม่ success มันจะเกิดอะไรขึ้นบางอย่างโลกอาจจะถล่มไปแล้วฉันต้องรีบสำเร็จนึกออกไหมครับลองคิดภาพดูเดือนเนี้ยสมมุตินะครับเป็นโปรโมชั่นแบบโหดๆเลยเดือนสุดท้าย เราจะใส่เต็มไหมเราใส่เต็ม max เลยเราจะอยากเป็น Diamond เราจะขึ้นตำแหน่งนะครับเต็มที่เลยเห็นไหมลองคิดแบบนี้ดูนะครับ อันที่สองคือในโลกเนี่ยในโลกที่มัน disrupt ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วในโลกที่มันมี AI ในโลกที่มันมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดถาโถมเข้ามานะครับ พลังทีมพลังใจสำคัญมาก พลังทีมและพลังใจสำคัญมากเราอยู่ในทีมที่ดีเรามีทีมที่ดีนะครับเรามีโค้ชที่ดีนะฮะเรามี upline ที่ดีพลังใจสำคัญมากโค้ชเนี่ย เขาไม่ได้แค่เตือนเรา นะฮะเขาไม่ได้แค่เตือนเราครับแต่เขาไม่ได้สอนเขาไม่ได้แค่สอนเราอ่ะแค่เขาไม่ได้แค่ให้แง่คิดเราแต่เขาจะมองเห็นในสิ่งที่เราไม่เปลี่ยน พอนึกภาพไหมครับเขาอาจจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะฮะเหมือนกัน นะฮะเมื่อวานผมนะฮะดูหนังเรื่องนึงเนาะนะครับคือก็เปิดทีวีแล้วก็ดูผ่านไปชอบ บทกลอนหนึ่งมากเลยนะครับบอกมันเป็นเขาเป็นเทพที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยเขามองลงมาในโลกมนุษย์เขาบอกว่า แล้ว เขาอะเห็นในสิ่งที่มนุษย์อะมองไม่เห็น นะครับมันก็เหมือนโค้ชเราเหมือน upline เราที่แบบเขามองลงมาเราอาจจะมองข้ามสิ่งนี้ไป ถูกไหมเราอาจจะมองข้ามสิ่งนี้ไปทำไมเขาถึงบอกว่าให้เชื่อโค้ช ทำไมนักฟุตบอลที่โคตรเตะโคตรเก่งเลยถึงต้องมีโค้ชที่อาจจะเตะบอลไม่เก่งเท่ากับนักบอลคนนั้นเพราะเราอาจจะอยู่ในลู่แล้วเราอาจจะมองไม่เห็นแต่การที่เรามี upline กันเราที่เรามีที่ปรึกษาที่การที่มีโค้ชมองลงมาเขาอาจจะเห็นในสิ่งที่เราไม่เห็นไงเพราะฉะนั้นเราอยู่ในโลกที่พลังงานพลังทีมพลังใจสำคัญ นะครับโค้ชไม่ได้แค่เตือนในสิ่งที่เราไม่รู้ครับแต่เตือนในสิ่งที่เราไม่เปลี่ยน <laughs> แต่เตือนในสิ่งที่เราไม่เปลี่ยนไงนะฮะนะครับ โอเคนะครับสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายก็คือนะครับอันนี้สำคัญนะครับเวลาเราประสบความสำเร็จนะครับ นะฮะอันเนี้ยนะครับเราต้องมีความรับผิดชอบและมีความเมตตากรุณา นะฮะผมเคยพูดเรื่องของ วิชากางร่มของญี่ปุ่นใช่ไหมนะครับเป็นศิลปะกางร่มของชาวญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะแบบกางคือในซีรีส์เกาหลีก็มีนะทุกคน คือในซีรีส์เกาหลีก็มี นะครับถ้าเราประสบความสำเร็จเนี่ยนะฮะในตำแหน่งที่แบบสูงสูงขึ้นไปวิชากางร่มคืออะไรนะครับในหนังเกาหลีเราลองสังเกตใช่ไหมครับเวลาพระเอกเกาหลีมันชอบกางร่มอ่ะ <laughs> คือจริงๆแล้วนะฮะเราไม่ต้องเปียกทั้งคู่ก็ได้นะครับแต่พระเอกเกาหลีอ่ะ ไหล่ของพระเอกเกาหลีมันจะมี ละอองฝนหรือละอองเม็ดฝนเนี่ยมันเปียกนิดนึง มันเปียกนิดนึงมันเป็นศิลปะนะทุกคนเป็นศิลปะนะครับเราต้องผมกำลังจะพูดถึงเรื่องอะไร พูดถึงเรื่องของความที่เรามี เขาเรียกอะไรอะรับผิดชอบบวกด้วยเมตตาเหมือนแข็งแกร่งแต่ถ่อมตนอะนะฮะเข้าใจไหมวิชากางร่มแบบคนญี่ปุ่นอะคือมันเท่อะ มันเท่จริงๆคือเราไม่จำเป็นต้องเปียกทั้งคู่นะแต่มันถ้าร่มมันใบไม่ได้ใหญ่มากแน่นอนความเสียสละเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญถูกไหมความเสียสละความเป็นผู้นำเนี่ยถ้าเราเป็นวิถีของ diamond ก่อนอะ ไม่ว่าเราจะเป็นตำแหน่งอะไรเดี๋ยวเราจะเป็น diamond เอง แน่นอนในเรื่องของโครงสร้างเรารู้ว่า PB ชวนเท่าไหร่ชวนคนกี่คนแต่ถ้าเรามีความเสียสละ เสียสละ สักวันเดี๋ยวเราก็จะเป็น diamond นะฮะหลายคนแบบเฮ้ยก็ทำข้างหนึ่งก่อนน่ะช่วยทีมงานก่อนเห็นไหมฉันทำข้างนี้ก่อน ตึกตึกข้างนี้โคตรแข็งเลยแข็งโป๊กแข็งเป๊กเลย นะฮะในขณะที่ตัวเองสมมตินะครับในขณะที่ตัวเองเป็น president อยู่แต่ฉันทำ คนของฉันเป็น ruby เป็น diamond เป็น emerald แล้วทำไมจะทำอีกข้างนึงไม่ได้ ถูกไหมถูกไหมนะฮะเนี่ยคุณมีวิถีของความเป็น diamond แล้วคุณเป็น diamond แล้วตั้งแต่คุณยังไม่เป็นน่ะ คุณยังไม่เป็น Diamond ตั้งแต่คุณยังไม่เป็นเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็เป็น Diamond นี่คือวิถีของ Diamond หรือ The Dreamer Way วิถีของ The Dreamer นะครับที่เอามาฝากทุกคนวันนี้เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะฮะอย่าให้อย่างอื่นมาเบียดเบียน The Dreamer <laughs> หยอกเล่นนะฮะก็ทำคู่กันเป็นคน 200% ได้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนในการประสบความสำเร็จนะฮะนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่จังหวัด ศรีสะเกษถ้าใครไปก็นะครับไปร่วมงานกันนะฮะถ้าไม่ไปก็ส่งกำลังใจไปแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะฮะใน The Dreamer ขอคืนไมค์ให้กับท่านวิทยากรขอบคุณครับ
ครับ